Syphon Filter วันนี้เสนอตอน เกิดตายวนเวียน สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวเกมเก่าดีๆกับช่อง DDGamer กันอีกครั้ง วันนี้ในเกม Syphon Filter ใน part ที่สองแล้วนะครับ อ่ะ ไปกันต่อเลยครับ โอเค ต้องก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะครับที่ part ที่สองมาช้ามาก <laughs> เนื่องจากช่วงนี้อย่างที่บอกครับงานของผมค่อนข้างยุ่งทีเดียวทำให้หาเวลามาอัดวิดีโอได้ยากนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านจริงๆที่วิดีโอมาค่อนข้างช้าแต่สัญญาครับว่ายังไงก็มาแน่นอนครับแหมมาช้าแต่มานะแน่นอน โอเค มาเรามากันต่อครับ วอชิงตันดีซี ตัว subway สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่ถูกทำลาย เหตุการณ์ตอนความเดิมตอนที่แล้ว คุณโชคดีเหลือเกินที่ยังมีชีวิตอยู่ พื้นที่จำนวนสิบบล็อกเนี่ย สิบตารางบล็อกเนี่ย ได้ ที่อยู่ภายใต้ที่อยู่ใต้วอชิงตันดีซีเนี่ย ถูกฝังเอาไว้ลึกยี่สิบฟุต ภายใต้ใต้ดิน มันดูเหมือนกับว่าโรเมอร์เนี่ย ทำให้พวกไอ้รถไฟใต้ดินทั้งหมดเนี่ยระเบิดเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของแผนหลบหนีของเขา ดูเหมือน คุณเนี่ยจะเป็นคนทำให้ตารางเวลาของเขาเนี่ยมันสั้นลงเยอะเลย แล้วเขาก็ยังคงอยู่ข้างล่างนี้กับคุณเช่นกัน อารามอฟกับ เกอร์ดิกส์เกอร์เกอร์ดิอุกส์ก็ยังอยู่ภายใต้ อ่ะก็ยังอยู่ที่นี่เช่นเดียวกัน อย่าปล่อยให้โรเมอร์หนีไปได้ แล้วก็ให้ระวังไว้ด้วยว่าตอนนี้คุณถูก ตัดออกจากกำลังเสริมโดยสิ้นเชิง โอเคครับ คำเตือนตอนที่แล้วก็คือ
Gabe! Gabe!
โอเค
Are you there?
มาเฮ้ยเกฟนายอยู่ ที่นั่นหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยฉันฉัน
I'm here.
อยู่ที่นี่
I'm all right.
Oh my god, Gabe.
ไม่เป็นไร
I thought you'd been killed.
โอ้ยเจ้า ช่วยเกฟนึกว่านาย
Not yet.
ตายแล้วสิเนี่ย
Get on the wire and tell Benton that the subway's a decoy. The main bomb is somewhere else.
เอาเลย ฉันไม่เป็นไรหรอก ไอ้
Where's Romer?
สิ่งที่วางเอาไว้อะมันเป็นแค่ตัว
I videotaped him dead.
ล่อนั่นเองอะ
Last visual had Romer moving towards level one, and Gerdu was moving through the main tunnel just beneath the street.
ไอ้ที่ฉัน ไอ้ระเบิดตัวจริงเนี่ยมันอยู่ที่ อื่น
The ramps down here collapsed.
ตอนนี้โร เมอร์อยู่ไหน
I'll have to find another way up.
โรเมอร์ก็หนีขึ้นไปแล้วอ่ะ ฉันจะต้องหาทางแต่ว่าข้างล่างนี่มันไปไม่ได้ฉะนั้นฉันต้องหาทางอื่นในการที่จะ ขึ้นไปข้างบนเพื่อตามหาโรเมอร์ต่อ โอเคครับ Flak Jacket เก็บสิลูกโอเค เริ่มเกราะ ตอนนี้ภารกิจของเราก็คือตามหาโรเมอร์นะครับอ่า โรเมอร์ซึ่งเขาบอกว่าขึ้นไปข้างบนฉะนั้นเราต้องหาทางขึ้นข้างบนเช่นกันโอ้โหโดนไฟเผาขนาดนี้ ตายไปเถอะลูกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ได้อยู่ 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 อ่ะ อึ๊บ ห้า ใช่ ใช่ไหม น่าจะ น่าจะใช่แล้ว ที่อื่นโดนไฟเผาหมดเลย เดี๋ยวนึงนะ อันนี้เปลี่ยนปืน อ่า โอเค กดตรงนี้ค้าง แล้วก็ แล้วก็กดเปลี่ยนตรงนี้ได้ อ่า โอเค ผมได้วิธีเปลี่ยนปืนแบบใหม่ละ โอเค มีไฟฉายด้วย เยี่ยม โอเค ฉะนั้นตอนอื่นผมใช้ shotgun เหมือนเดิมก่อน แล้วก็ดู Objective กันครับ Eliminate Roamer โอเค Objective มีแค่ให้ฆ่า Roamer เลย ซึ่งเป้าหมาย โอเค เราต้องไปตรงจุดนั้นใช่ไหม Upper Terminal คือก่อนอื่นต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ก่อน แล้วก็ออกจากสถานี โอเค อ่ะ กด Contact Leon
Gabe, the viral bomb you tagged on level one, C B D C can't get to it. Debris is blocking the ramp to the street.
Tell them to stand by.
โอเค
I'll find some of Romer's stashed explosives and clear it from my side.
ไอ อ่า เขาบอกว่าที่ใต้ดินตรงนี้ยังมีระเบิดอยู่ แต่ว่าไอ้หน่วยกดเก็บกู้เนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้ เพราะติดแบบเหมือนถูกบล็อกอยู่ เพราะว่าไอ้แรงระเบิดที่เกิดขึ้น โอ๊ย เดี๋ยว โอ๊ย โอ๊ย โอ้ย โดนระเบิด เฮ้อ ตายอีกแล้วเหรอ <laughs> โอเคครับ
Gabe!
<laughs>
Gabe!
Check.
เออ ผมรู้แล้ว ไอ้ ไอ้ part ที่แล้วต้องมี มีพอดีมีผู้ชมบอกว่าจริงๆแล้วคือผมไม่ได้โดน bug ตายนะครับ คือผมโดนระเบิดแบบนี้นี่แหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่ bug ที่แบบตัวระเบิดมันไม่มีเอฟเฟกต์ อ่า ไม่มีแบบบูมขึ้นมาตะกี้ แต่น่าจะใช่ครับ เมื่อกี้ผมก็โดนเนี่ยระเบิดทีเดียวตายเหมือนกัน <laughs> อ่ะ โอเค สำหรับเกมนี้ โอ๊ย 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 สำหรับเกมนี้ผมจะเล่นไปแบบ เล่นไปแบบ ตายก็ไม่ตัดนะครับ เออ ก็คือตายก็คือตายครับ เพราะว่าเกมนี้มันตายก็แค่ไปเกิด checkpoint ครับ หรือว่าถ้าสมมติ checkpoint มันไกลจริงๆ ผม ผมถึงจะค่อยตัดภาพกลับมาที่จุดที่ผม
Gabe, the viral bomb you tagged on level one.
นั่นนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้เหมือนเดิม ก็คือระเบิด ระวังระเบิด ไป ต้อง ทีนี้เราต้องไปตามหา เขาบอกให้เราไปตามหา ไอ้ระเบิดของโรเมอร์ที่ยังเหลืออยู่จากฝั่งนี้นะครับ เพื่อใช้มันในการ อ่า เรียกว่าไง หาทางออก เอ้ย เอ้ย นี่ไงระเบิดตะเกียมันปาระเบิดมาเห็นไหม เฮ้ย ทำไมผมเล็ง เอ้า อะไรอ่ะ ทำไมผมเล็งปืนไม่ได้อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ
Gabe! Gabe! Are you there?
โอเคเก็บ
Check.
เก็บ เขาเรียกหลายรอบแล้ว เพราะว่าเราตายหลายรอบ <laughs> โอ้ย มา ไม่เป็นไร นี่ถ้าสมมติผมตายสักรอบสองรอบนี่ผมจะเร่งภาพแล้วนะ <laughs> เพิ่งบอกหยกๆว่าจะไม่เร่ง แต่ถ้าตายรัวๆแบบนี้ผมว่าเร่ง เร่งน่าจะดีกว่า โอเค โอ้ย เอ้า เฮ้ย อ๋อ คือโดนไฟ เอาจริงดิ แล้วคือ
Gabe! Gabe!
แล้วคือโดนไฟเฉียวๆแค่นั้นตายเลยเนี่ยนะ เกฟนายเป็นสุดยอดสายลับจริงไหมเนี่ย นายรู้ไหมว่าเวลาแบบโดนไฟติดตัวแค่นั้นน่ะ นายแค่แบบกิ้งกิ้งตัวนายก็นายก็หายแล้วอะ โอเคครับ ตัวเราอาจจะมีแบบน้ำมัน จากไอ้ รถไฟที่ระเบิดติดอยู่อะไรอย่างงี้ ไฟมันก็เลยแรง อ่าโอเค คิดนี่เราพยายามหาเหตุผลให้นายแล้วนะเกฟ เราหาเหตุผลให้นายมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ โอเค ไป คราวนี้น่าจะ น่าจะไม่เป็นไรแล้วนะ <laughs> อ่าโอเค ลีออนบอกโทรมาบ่อยจังเกฟตายบ่อย
Gabe, the viral bomb you tagged.
Check.
<laughs> เช็ค โอเค คราวนี้ต้อง โอเค ระเบิดอยู่นั่น เฮ้ย ทำไม เอ้า เอ้า อะไรอะ โดนไฟ อ๋อ ผมวิ่งไปโดนไฟเหรอ โอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเราถึง
Gabe! Gabe!
เปิดวิดีโอมาด้วยการตายถล่มทลายแบบนี้ล่ะ
Right.
มัน มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เอ้ยเอ้ย ตาย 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 อุ้ย ตกใจ นึกว่าตายอีกรอบ เอ ผมไม่ควรจะเปิดวิดีโอมาด้วยการตายซ้ำตายซากรัวๆแบบนี้หรือเปล่า <laughs> เออ แต่ เออ แต่ผม ผมไม่อยากตัดนะ ผมรู้สึกว่ามันแบบ เออ เรียวดีว่านี่แหละ ผม เกมนี้นี่ จะนับว่าผมเล่นครั้งแรกยังได้เลยมั้ง เพราะว่า ครั้งก่อนก็คือแบบนานแสนนานแล้วจำไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคครับผม ก็ ถือซะว่าเป็นแบบประสบการณ์แรกไปด้วยกันนะครับ
Gabe, the viral bomb you tagged.
อ่ะคิดว่าแบบเป็นเหมือน
Check.
ประสบการณ์แรก โอเค ไปทางนี้ แล้วก็ ผมเล็งยิงเขาเลยก่อนแล้วกันเนี่ย โอ้ นี่ไงมีระเบิด มีระเบิด ขึ้น ขึ้น หนี ขึ้น หนี ขึ้น โอเค อ๋อ เขาใส่แจ็คเก็ต ผมว่าแล้วทำไมยิงไม่ตาย เฮ้ย ปาระเบิดมาอีกแล้วใช่ไหม อุ้ย โดนเหรอ โอเค ผมว่า ผมว่าพอผมไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมจะต้องเอาปืนอะไร
Gabe! Gabe!
Right.
ก็ได้ เล็งเขาแบบ headshot เขาให้ตายก่อน เออ ฉะนั้นเดี๋ยวพอ พอผมไปถึงแถวนั้น ผมจะเปลี่ยนไม่ใช้ shotgun เอ้ย ผมจะใช้ปืนอื่นแล้ว แล้วพยายาม headshot เขาให้ตายก่อน มา เราต้องเปลี่ยน tactic ครับ การทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆแล้วคาดหวังผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงอันนั้นไม่น่าใช่ โอเค ตายไปหนึ่ง ตายไปสอง ไป โอเค ทีนี้เดี๋ยวพอผมคุยกับลีออนตรงนี้เสร็จ ผมจะเปลี่ยนปืนเป็นพวกปืนกล แล้วก็จะ ใช้เล็งจากไกลๆเขาก่อน
Gabe, the viral bomb you tagged.
อืม รู้แล้ว
Right.
ระเบิดอยู่ที่อื่น โอเค ผมเปลี่ยนปืนเป็น sniper ไหม <laughs> sniper เลยดีไหม ไม่เอา อ่ะ ปืนกลก็ได้ครับ โอเค แล้วทีนี้ผมจะอยู่แถวๆนี้ แล้วก็เล็งยิงเขา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมยิงตัวนี้ก่อน อ่ายิงสองตัวนี้ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเจ้าหมอนั่น เอ้ยระเบิดอีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรมา เอ็งโดน โอเคเรียบร้อย นะเห็นไหมเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ครับ เอ็ง drop ไม่ drop ระเบิดให้ใช้หน่อยเหรอ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับไปไปกันต่อ ตอนนี้เราต้องตามหา ระเบิดใช่ไหม ตามหาระเบิดที่จะเอามาใช้ในการเปิดทางขึ้นไป เอา drop ชุดเกราะด้วยเดี๋ยวมาชุดเกราะเราเต็มอยู่ เราโดนไอ้นั่นก็จริงเอ้ยเอ้ย โอเค ถึงเราจะโดน ระเบิดทีเดียวตายแต่เราไม่โดนยิงนะอุ้ย เอ๊ะอยู่ข้างบนเหรอ หรือว่าเราต้องขึ้นข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวนะผมหาทางก่อนเรามาจากทางนี้เนาะ ถ้าเรามาจากทางนี้แล้วอ่ะตรงนี้ไปได้ไหม ตรงนี้มีรถที่ไฟไหม้อยู่ ไม่มีกล่องไม่มีที่ปีนโอเคไม่น่าไปได้ครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ ฮะ
That should be all the C four you need to blow open that passage.
ซี โฟ ฮะ อะไรอ่ะ มันมีอะไรอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อมันมีกล่องอยู่ตรงนี้โอ้โหเฮ้ยตะกี้ผมคือผมกดสามเหลี่ยมคือผมจะเดินขึ้นไอ้นี่นะ เนี่ยเนี่ยคือผมจะเดินขึ้นเฉยๆโอ้โหโคตรดวงบอกเลยดวงดวงดวงจริงครับอันนี้อันนี้ดวงจริงๆอ๋อแสดงว่าถ้าผมไม่เดินมาตรงนี้แล้วกดจะขึ้นไอ สถานีตรงนี้นี่คือผมก็จะผมก็จะวนหาไอ้ระเบิดนี้อยู่ทั้งชีวิตใช่ไหมเนี่ย โอเคครับหลังจากที่ตายมาแบบ ติดต่อกันสิบรอบในที่สุดผมก็ มีดวงดีขึ้นมาบ้าง <laughs> โอเคน่าจะขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะเอาเอาเอา จะตายเลยผมกลัวตายมากเลยเนี่ยไฟมันดูแบบน่าตายมาก อึ๊บอ่ะโอเคใช่ น่าจะขึ้นแถวๆนี้ครับเพราะว่าผมเห็นไอ้ศัตรูมันอยู่แถวๆนี้อ่ะนี่ไงตรงนี้ขึ้นได้ ปึ๊บโอเค ไปไหนต่อ ขึ้นตรงนี้เลย ใช่ไหม อืมไม่ใช่เหรอ โอเคอ๋อยังมียังมียังมีแท่งให้ขึ้นต่ออีก โอเค แล้วก็ทางไหนต่อโอเคตรงนี้ ขึ้นฟึบ อ่าโอเคตรงนี้เป็นที่ปีน อ่ะโอเคครับตะกี้ผมเห็นศัตรูมันอยู่แถวๆเนี้ยข้างบนปกติเวลามีตรงไหนก็ตามที่ขึ้นได้ครับเขาจะใช้ศัตรูเป็นเป็นตัวบอกอ่า โอเค มาอ่ะ หาลีออน
Gabe, I've restored video to portions of the undestroyed subway. Romer's men are moving through the main tunnel.
Check the subway map. Where does it lead?
This branch feeds into the Washington Park lines.
That's it. Tell Jenkins to get his men to the park and exercise extreme caution. Gerdu is there.
โอเค
Benton says he'll handle it.
โอเคครับ เขาบอกว่า อ่า ลีออนได้ตรวจสอบแผนที่ของ อ่า subway ละ ไอตัวโรเมอร์เนี่ยกำลังหนีไปด้านบน แล้วก็ตัว subway ตัวนี้มันเชื่อมต่อไปยัง อ่า สวนวอชิงตันดีซี อ่า แล้วก็เกมก็บอกว่าไอ้พวกไอ้อะไรนะ เกอร์ เกอร์ดุก เออ แต่เขาเรียกว่าเกอร์ดุกใช่ไหม เกอร์ดุกก็คืออยู่ที่นั่นด้วยเช่นกัน เขาจะไม่ปล่อยให้เกอร์ดุกหนีไปได้ โอ้โอ้โอ้ แต่ แต่ทางนี้ไม่น่าใช่ ฉะนั้นตอนนี้เป้าหมายของเราน่าจะเป็นการฆ่าเกอร์ดุกนะครับ ใช่ไหมเดี๋ยวผมเช็คก่อน เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกดผิด อ่า เปิดทาง ซึ่งอยู่ข้างหน้านี่เลย ถูกต้อง Eliminate Romer โอเค ยังไม่มีแผน ยังไม่มีไอ้นั่นขึ้นมานะครับ นี่มันอะไรเนี่ย ตรวจสอบสิ ตรวจสอบไม่ได้ด้วย อ๋อ ได้ได้นี่ไง อ้าว เอ้า เมื่อกี้เหมือนเขาทำท่าจะ จะลงไปตรวจสอบเนี่ย กดอะไรอ่ะ หรือว่าไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ไป เนี่ยมัน แต่มันเป็นเป้าหมาย เป็น objective ของเรานะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอนิดนึง แต่ผมกลัวผมเดินแบบเดินไปโดนไฟมากเลย อ่ะ ตรวจสอบสิลูก อ๋อ ไม่ตรวจสอบอีก อ่ะ ไม่เป็นไร ไปละ <laughs> โอเคครับ ตะกี้เขาบอกให้เราไปทางนี้ โอเค น่าจะเป็นประตูนี้แหละ ใช่ไหม มีทางเดียวแล้วครับ ประตูปิดอยู่ คงต้องใช้ ซี โฟร์ ที่เราเก็บมาตะกี้ อ่า โอเค เฮ้ย มีเวลานับถอยหลังด้วย <laughs> โอเค ให้เราถอยเองด้วยนะ โอเค
C B D C is on their way in.
ซี บี ดี ซี เข้ามาแล้วครับผม รออยู่หน้าประตูเลยนะ รู้ได้ไงเนี่ยว่าเราจะมาประตูนี้ โอเค มาตรวจระเบิดหน่อยเพื่อน cover โอเค อุ้ย ตรงนี้น่าจะเป็นภารกิจ cover ครับ อ่า ภารกิจปกป้อง เฮ้ย เดี๋ยว เอาเฮ้ย ที บี ดี ซี ตาย จบแล้ว แล้ว แล้วไงต่อ เอา เอ้า โดนไฟเผาตายอีก อ่ะ โอเคครับ <laughs> เออ ตายตกตามกัน เดี๋ยวว่าเริ่มตั้งแต่แรกอะ โอเค เริ่มตรง อุ้ย นี่เริ่มตรงไหนเนี่ย อ๋อ โอเค เริ่มหน้าประตู โอเค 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 เริ่มตรงภารกิจปกป้องใช่ไหม เฮ้ย ทำไมไม่เป็นไรวะ เอ๊ะ เริ่มตรงไหนเนี่ย ประตูเปิดแล้ว โอ้แสดงว่าภารกิจที่ล้มเหลวไปแล้วมันไม่รีให้นะครับ อืมตะกี้ผมว่าผมภารกิจล้มเหลวหรือเปล่า หรือว่า หรือว่า ซี บี ซี เขาถอดระเบิดเสร็จพอดี
Gabe, Romer is in the main tunnel.
<laughs>
You can't get to it from here.
อ่ะโรเมอร์อยู่ในไอเขาเรียกว่าอะไร ส่วนหลัก เราไปทางนี้ไม่ได้อ้าวคือแล้วเราระเบิดแล้วเราระเบิดตรงนี้เพื่อให้ ซี บี ดี ซี ลงมาเฉยๆใช่ไหมอ่ะโอเค
Leon, the tunnel's blocked. The gas lines are ruptured.
You'll have to find the gas main and close it.
แบบลีออน ตรงนี้โดนแบบไปไม่ได้อะโดนปิดทางไปแล้วมันมีแบบแก๊สรั่วออกมาทำให้ผ่านไปไม่ได้ลีออนก็พูดว่าอ่ะงั้นก็หาอะไรอะที่แก๊สแบบที่เขาเรียกว่าอะไรที่ที่แก๊สอยู่แล้วก็ แล้วก็ปิดมันซะสิเออขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำอันดี โอเค ตามหาที่ปิดแก๊สเฮ้ยล่วงโอ้โหตายตายตาย <laughs> โอเคครับ นี่คือภารกิจตายซ้ำตายซาก ภารกิจตายแล้วตายอีก ตายเกิดตายวนเวียน นะ ภารกิจเกิดตายวนเวียน เฮ้ย โอเค contact ลีออน
Right.
เนี่ยขนาดลีออนยังบ่นเลยเห็นไหม Right ขอบคุณ <laughs> เอ้ยเอ้ยอืมเอฟเฟกต์ไฟของเกมสมัยก่อนมันดูยากอะว่าไฟอยู่ถึงตำแหน่งไหน <laughs> นี่นี่มันจะกลายเป็นแบบ นี่มันจะกลายเป็นแบบโชว์ตายซ้ำตายซากแล้วอย่างเงี้ยโอเคครับ
Leon, the tunnel's blocked.
จ้าจ้าจ้าเช็คเข้าใจแล้วอ่ะไปตามหา
Check.
ไปตามหาที่ปิดแก๊สแล้วมันมีขึ้นที่ให้เราด้วยไม่มีด้วยนะ ไม่มีขึ้นตำแหน่งให้เราด้วยครับ ฉะนั้นผมต้องเดินหาเอง ที่ปิดแก๊สเหรอ ต้องระวังอย่าล่วงไอ้รูนี้ด้วยนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยไอ้รูที่เราขึ้นมาเนี่ย เอ่อ ทางนี้ไม่น่ามี ไม่น่ามีอะไรแล้วครับตรงนี้ ไม่ได้ ทางนี้ล่ะ โอเค ทางนี้ โอเค ตรงนี้เป็นรู ฉะนั้นอย่าต้องมาแถวๆนี้ ปึ๊บ เอ้ย นี่อะไร กดได้หรือเปล่า ติดอะไรเนี่ย ติดอะไร เอ้ย โอเค ใช่
Leon, I found the gas main. I'm shutting it down.
ปิดไอ้นั่นเรียบร้อยแล้ว ปิดไอ้ที่แก๊สเรียบร้อย เนี่ย โอ้โห เออ คือมันต้อง ผมว่า เนี่ย แสดงว่าฉากไหนก็ตามที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบภารกิจให้ทำของหาของเนี่ย ผมว่าผมต้อง หลังจากจัดการกับไอ้พวกนี้ ไอ้พวกทหารเสร็จหมดแล้วอะ ผมต้องเปิดไฟฉายแล้วนั่งไล่หาครับ ไม่งั้นเนี่ยหาไม่เจอมันมืดมาก ทีนี้ผมแค่รู้สึกผมเดินติดอะไรสักอย่าง ผมเลยกดแบบกดสำรวจดู <laughs> นี่นะครับ หลักการการเล่นเกมสมัยก่อน สมมุติเล่นเกมภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็นี่เลยครับ กดรัวๆ <laughs> เดิน เดินชิดขอบแล้วกดสำรวจรัวๆ เหมือนตอนเล่น Resident Evil
Gabe, Romer is in the main tunnel.
โอเคโอเค ไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า
Check.
ทางนี้เราเปิดประตูเพื่อให้ ซี บี ดี ซี เข้ามาเฉย ฉะนั้นทางที่เราไปคือทางนี้ โอเค อ่ะ น่าจะต้องปีนรถไฟต่อ ไป แม่ มีบล็อกวางเอาไว้ให้ เหมือนรู้ เหมือนรู้ว่าเราต้องไป โอเค Contact Leon
I'm getting a message from Jenkins. Their team is in the park. They are under attack. One of the terrorists has a flamethrower. Flamethrower.
Gerdu.
โอเค
Benton wants us to head over there, stat.
Tell them as soon as I take out Romer, I'll be on my way.
โอเคครับ ใน เอ่อ มีอีกหน่วยหนึ่งแจ้งว่าถูกโจมตีโดยผู้ก่อการร้ายที่สวน เออ เอ้ย ไม่ได้ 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 ตาย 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 โอ้โห รู้นะว่าตาย แต่แบบ มันหนีไม่ทันครับ โอเค แจ้งก่อน ตะกี้ก็บอกว่ามีคน มีทหารกลุ่มนึง แบบถูก โอ้โอ้ โอ้ อ๋อ ย้อนมาตรงนี้เลยเหรอ โอเค ไม่เป็นไร มีทหารกลุ่มนึงถูก เอ่อ โจมตีที่สวน ดังนั้น เขาจะ ขอความ ขอกำลังเสริม อ่า เราก็บอกว่าเดี๋ยวเราจัดการไอ้เจ้าโรเมอร์ในซับเวย์นี้แล้วเดี๋ยวเราตามไป ฉะนั้น รอก่อนนะ เพราะว่าเราน่าจะเกิดตายวนเวียนอีกสักพักหนึ่งครับ <laughs> เกิดตายวนเวียนอีกสักพักใหญ่ๆ อ่ะ โอเค นี่แหละ เรารู้ทางแล้ว คราวนี้ก็กดแปะ
Leon, I found the gas main. I'm shutting it down.
เรียบร้อย นี่ คราวนี้ยังไม่ได้โทรหาลีออนด้วยซ้ำ เอ๊ะ ไปทางนี้เลยได้ไหม วิ่งตัด ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่ว่ากัน อ่ะ ไปทางนี้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเปลี่ยนปืนก่อนดีกว่า โอเค ใช้ปืน เอ็ม สิบหก ไป คราวนี้ต้อง อ่ะ จำได้ละ คือหลังจากลงจากรถไฟปุ๊บ วิ่งกลับหลังหัน เอ้ย หรือว่ายิงเขาทิ้งได้ไหม เออ เออ น่าจะยิงได้ แบบ แบบยิงให้เขาล้มอ่ะ ยิงให้เขาล้มอยู่ตรงนั้น
Check.
โอเค เช็ค ปึ๊บ น่าจะยิงให้เขาล้มได้ มา อ่า เฮ้ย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 อยู่ไหน เอ็งมาจากไหนเนี่ยตะกี้ไม่เห็นมีใครวิ่งตามหลังเข้ามา อ่าโอเคไม่เป็นไร เรียบร้อยครับอ่ายิงได้ยิงได้โอเค ต้องยิงได้แหละเพราะว่าตะกี้ผมว่าถ้าเรากลับหลังหันนะไม่น่าทันนะเพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้กลับหันหลังหันเร็วขนาดนั้นนะ โอเค ปึ๊บ อ่าโอเคตัดเข้า cutscene ครับ
I've spotted Mara Aramov in the tunnel.
เฮ้ย
I'm going after her.
เจออารามอฟแล้วกำลังตามเธอไปอยู่ ต้องการ save ไหม อ่ะโอเคครับสำหรับเอ่อ Syphon Filter ใน part ที่สองนี้นะครับผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่าสำหรับเกมนี้ผมน่าจะเล่นอ่าหนึ่ง part ต่อหนึ่ง save point อ่าถึงมันจะดูแบบสั้นแบบสั้นมาก <laughs> แต่ว่าก็ขอใช้เป็นแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ถนัดเกมนี้อ่าผมเล่นแบบ แทบจะเหมือนเป็นเล่นครั้งแรกเลยเนี่ยแต่ที่เห็นว่าผมก็ตายซ้ำตายซากอยู่ <laughs> โอเคก็ยังไงเดี๋ยวผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้แล้วก็ part หน้าเราจะไปตามล่าอารามอฟกันซึ่งเขาก็คือลูกน้องของโรเมอร์ศัตรูหลักของเรานั่นเองโอเคครับผม สำหรับวิดีโอ part นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel DDGamer นะครับจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปมากเลยครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยติชมเสนอแนะได้ตลอดเวลานะครับผมพร้อมที่จะอ่านอยู่เสมอ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆที่แต่ละวิดีโอเนี่ยนอกจากจะช้าแล้วยังสั้นอีก <laughs> ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวยังไงพองานผมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเข้าที่ลงตัวเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะได้กลับมาทำวิดีโอกันบ่อยๆเหมือนเดิมครับผมอ่า โอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอ part นี้ก็ สวัสดีครับ